คลิปที่แล้วมีเพื่อนทักมาบอกว่าทำไมมึงตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจนเลยวะ นี่ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมา list ให้ดู น้ำหนักลดประมาณ 2-4 โลมั้ง หุ่นดีขึ้นติดตามพฤติกรรมตัวเอง แล้วก็ก้าวข้ามขีดจำกัดนะฮะ แบบเขาเรียกว่าไง เอาแบบสุดจริงๆ เอาจนไม่มีแรง เอาแบบ เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เอาโอ้โหดูหน้า เอาแบบเนี้ย เอาแบบ ขาลากกลับบ้านอะแบบไม่มีแรงเดินอะไม่มีแรงอาบน้ำไม่มีแรงทำอะไรทุกอย่างกลับบ้านก็คือแบบขอตายอะขอนอนตายเลยอะแค่นั้นแหละ ส่วนวันนี้วันที่2เราจะเล่นเป็นอกทั้ง3ท่าแล้วก็มาเก็บไหล่แล้วก็จะมี cardio ด้วย จบด้วยการยืดหน่อยฮะ เพราะว่าเดิน cardio 30 นาทีโคตรโคตรปวดขา วันนี้โภชนาการรวมๆว่า carb 206 โปรตีน 128 แต่ว่าไขมันไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ชั่ง อันนี้ไปซื้อกินมานะเฮ้ยอันนี้กับข้าวแม่กินน้ำเต้าหู้ด้วย